มักจะทำให้เกิดการหนีบเส้นประสาท sciatic nerve แล้วลงไปที่ขา วิธีการก็คือพอเราเจอจุดกดเจ็บแล้วเราก็จะใช้ก้าวไอ้ลูกบอลเนี่ยนะวางลงไปแล้วก็ใช้ตัวเราเนี่ยนั่งทับ แล้วเราจะใช้ขานะครับ ขามาวางที่บริเวณหน้าขาในลักษณะนี้ แล้วก็คลึงเข้าไปเลยนะครับ ต้องระวังนิดนึงถ้าใครที่เป็นใหม่ๆ การทำแบบนี้จะยิ่งทำให้การบาดเจ็บของกล้ามเนื้อมากขึ้น เยอะมากขึ้น แต่ว่าถ้าใครที่เป็นได้สักพักแล้วเราอาจจะลองทำได้นะครับ ใครที่เป็นใหม่ๆ จะเริ่มจากการยืดกล้ามเนื้อเบาๆก่อนก็จะช่วยได้นะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นและนานละก็ลองทำพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ เวลาคลึงจากข้างในออกข้างนอก ข้างในออกข้างนอกแบบนี้นะครับ ข้างในไปข้างนอก ข้างในไปข้างนอก ค่อยๆไล่จากข้างบนลงล่างข้างในไปข้างนอกแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลูก massage ball นะครับ ก็หาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับ ใช้เป็นลูกเทนนิสก็ได้ massage ball จะแข็งมาก ผมรู้สึกมันแข็งมากเนี่ยตอนนี้